เลือกสแตนเลสเกรดดีแล้วแต่ยังขึ้นสนิมง่ายใช่ไหม เพราะแค่ดูแลผิดขั้นตอน งานคุณอาจจะหมองก่อนเวลาแบบไม่รู้ตัว แต่ไม่ต้องกังวลเพราะเรื่องนี้แก้ไขง่ายกว่าที่คิด เราขอยก 6 วิธีป้องกันสนิมที่ช่วยให้สแตนเลสของคุณใช้งานได้แบบยาวๆ 1.
1
เลือกใช้เกรดสแตนเลส 304 หรือ 316 สำหรับงานที่เสี่ยงเจอความชื้นหรือสารเคมี 2. หมั่นเช็ดคราบน้ำหรือสิ่งสกปรกเพราะสิ่งเหล่านี้แหละที่กัดชั้นฟิล์มป้องกันของสแตนเลสออกไป 3. ใช้สารเคลือบที่เหมาะสมกับสแตนเลสเพื่อเพิ่มเกราะป้องกันการกัดกร่อน 4. อย่าใช้กรดแรงหรือสารกัดกร่อน เพราะมันจะทำลายผิวโลหะโดยตรง เช่น น้ำยาล้างห้องน้ำหรือกรดไฮโดรคลอริก 5. ควรเก็บสแตนเลสให้พ้นจากความชื้นการได้รับความชื้นต่อเนื่องทำให้เกิดสนิมจุดเล็กๆ
เพราะ จะ
ตามรอยต่อ รอยเชื่อม หรือขอบวัสดุได้ง่าย
6
หมั่นเช็คจุดรอยต่อ เพราะจุดเหล่านี้อาจจะเริ่มขึ้นสนิมก่อน และนี่คือ 6 ข้อที่จะช่วยให้สแตนเลสของคุณอยู่กับโปรเจกต์ได้นานขึ้น ดูดีขึ้น โดยไม่ต้องเสียค่าซ่อมบ่อยๆเลยเกิดคุณไม่มั่นใจว่าควรใช้เกรดไหนหรือป้องกันยังไง
และถ้า
ปรึกษาทีมผู้เชี่ยวชาญ EIS ได้เลยค่ะ